เย้ เยี่ยม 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 ไปให้สุดไปให้สุด ไปเอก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 เยี่ยม เยี่ยมไป Stand by โอเค stand by stand by stand by เดี๋ยวต่อเลยเดี๋ยวต่อ stand by ตรงนี้ก็อย่างนี้ประเทศไทย อีกหนึ่งนาทีเตรียมตัวต่อเลยก็ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ นี่ไว้ โอ้โห